ปีหน้าพันบัวฟาร์มมีอะไรช่วยกันเอฟซีบ้างครับ
ก็ฤดูกาลหน้านะครับ ทางพันธุโพฟาร์มก็ยัง มี นโยบายคือยังสนับสนุนกาฬสินธุ์เอฟซี ต่อไปครับ
ช่วยอะไรบ้างครับ ปีหน้า ปีนี้เห็นว่า kalasin เอฟซีอยู่อันดับ10ตารางของปีหน้าหวังว่ายังไงบ้างครับ
ก็อยากให้ ก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งอยากให้ไปดิวิชั่น1แล้วก็ก้าวต่อไปครับ
ปีนี้พอใจกับผลงานไหมครับ
จริงๆแล้วคืออยากให้เป็นเลขหลักเดียวแต่ก็ไม่เป็นไร อย่างที่ให้ไว้คือถ้าได้ติด1 ใน 5จะอัดฉีดแต่ก็ไม่เป็นไรปีหน้าเอาใหม่ครับแน่นอนครับ
ครับผม
นายชัยศรีดวงสารนะผู้จัดการฝ่ายนะการตลาดของ ห้างหุ้นส่วนจำกัดสุพัฒน์มอเตอร์นะตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ฮอนด้าอันดับหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะเราเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะสโมสรฟุตบอลกาฬสินธุ์ FC นะทีมอันดับ 10 ของฤดูกาลนี้นะฮะแต่ฤดูกาลหน้านะเราพร้อมสนับสนุนเต็มที่นะฤดูกาลนี้เราสนับสนุนถึง 6 หลักนะฤดูกาลหน้าอาจจะถึง 7 หลักนะฮะเราพร้อมสนับสนุนเต็มที่แล้วก็เราหวังนะฮะว่ากาฬสินธุ์ FC ของเรานะจะเป็นอันดับหนึ่งนะฮะของฟุตบอลดิวิชั่นอันดับหนึ่งแล้วก็ขึ้นสู่ไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกนะให้ได้อันดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะฮะขอบคุณมากมายนะนึกถึงจักรยานยนต์นึกถึงสุพัฒน์มอเตอร์นึกถึงฮอนด้านึกถึงสุพัฒน์มอเตอร์ครับผมขอบคุณครับนะฮะ
สวัสดีนะครับ แฟนของกาฬสินธุ์ FC นะครับ ผมในนามของเชฟโรเลตกาฬสินธุ์นะครับ ก็เป็น manager ของ เชฟโรเลตกาฬสินธุ์นะครับ ก็ ยินดีที่จะสนับสนุนนะครับ ทางกาฬสินธุ์ FC ของเราต่อไปนะครับ ก็ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับน้องๆแล้วก็ทีมงานเนี่ย ทำได้ดีแล้วครับนะครับ ก็ในฤดูกาลหน้านะครับเชฟโรเลตกาฬสินธุ์แล้วก็ตัวผมเนี่ยนะครับ ก็ยินดีที่จะสนับสนุนนะครับ ต่อไปไม่ว่าจะเป็นในด้านของ
ผมบอกคุณนายจุ๊ว่าเรามาทำงานที่นี่
ภาพสนาม ในด้านของงบประมาณนะครับ
เราทำงานฟรีแต่โคโยตี้
ฤดูกาลหน้าจะมีโลโก้เชฟโรเลตกาฬสินธุ์นะครับ
ได้ตังค์
อยู่ที่หน้าอกของนักเตะแน่นอนนะครับ ก็แน่นอนว่าเป้าหมายของพวกเรานะครับ
ขอเสียงปรบมือนะครับ
เบื้องต้นก็คือว่า ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมเรียนว่าผมอยากให้ไปพรีเมียร์ลีกนะครับในปีต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมตัวแทนจากบริษัทแฟร์เวย์ประเทศไทยจำกัด วันนี้ได้มางานเลี้ยงของสโมสรฟุตบอล FC ก็รู้สึกดีใจมากครับผม บริษัทแฟร์เวย์มีนโยบายเกี่ยวกับการสนับสนุน การกีฬา เป็นนโยบายหลักของบริษัทอยู่แล้ว และที่สำคัญว่าเจ้าของบริษัทกสินแฟร์เวย์ ก็คือว่าเป็น คนภาคอีสาน อยากเห็น ฟุตบอลของทางภาคอีสานของเราก้าวไปสู่ระดับดิวิชั่นหนึ่งและระดับไทยพรีเมียร์ลีก จึงอยากมาสนับสนุนฟุตบอลในถิ่นของภาคอีสานครับผมครับ การหน้า
แนะนำครับผม
ก็ฤดูกาลหน้านะครับผมทางบริษัทแฟร์เวย์ก็พร้อมจะสนับสนุนทีมกาฬสินธุ์ FC เพื่อจะก้าวขึ้นไป ในระดับดิวิชั่น1หรือติดในระดับ top เหมือนในระดับพรีเมียร์ลีก ครับผม
ครับสวัสดีครับ ชาวกาฬสินธุ์ครับผม โค้ชสมเกียรติปองเพชรครับผม อดีตก็เคยเป็นโค้ชอยู่ สมุทรสงคราม FC ครับในไทยลีกแล้วก็ สโมสร จันทบุรีในดิวิชั่น1แล้วก็ได้เข้ามา สัมผัสนะร่วมงานกับทีมกาฬสินธุ์ FC ใน5แมตช์สุดท้าย เพื่อเป็นแนวทางในฤดูกาลหน้าที่จะ พากาฬสินธุ์ให้ขึ้นไปในดิวิชั่น1ให้ได้ ก็มา สัมผัสกับทีมงานแล้วก็นักฟุตบอลเพื่อไปปรับปรุงในปีหน้าครับผม ก็ รับปากและสัญญาว่าจะทำให้ แฟนชาวกาฬสินธุ์มีความสุขกับฟุตบอล โดยที่ขึ้นไปในดิวิชั่น1ในปีหน้าครับผม
ครับผมครับ
สวัสดีครับผม ฉัตรมงคลบริกิจรองประธานสโมสรฟุตบอลกาฬสินธุ์นะครับ ครับสำหรับการแข่งขันใน ปีนี้ก็จบลงแล้ว ด้วยความเรียบร้อยทางสโมสรฟุตบอลกาฬสินธุ์ของเราในนามกาฬสินธุ์ FC ต้องขอขอบคุณ ผู้สนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นบริษัท สุพัฒน์มอเตอร์กาฬสินธุ์ พันโทฟาร์มบริษัท 3K แบตเตอรี่เครื่องดื่ม M Sport บริษัท เครื่องดื่มลีโอ น้ำดื่มสิงห์ ที่ให้การสนับสนุนทางสโมสร มาโดยตลอดด้วยดีครับ สำหรับ ใน ฤดูกาลหน้าที่จะมาถึงนี้ทางสโมสรก็ ยังมีความตั้งใจที่จะทำให้สโมสรของเราเนี่ยได้ ขึ้นไปสู่ ดิวิชั่น 1ซึ่งอย่างน้อยๆก็ขอ ให้ติดระดับ1ใน3ในดิวิชั่น 2 ในปีหน้านะครับในปีที่ผ่านมาเราได้เก็บข้อมูลไว้หลายอย่าง เพื่อท่านประธานสโมสรก็สนับสนุนเต็มที่ ก็ทางสโมสรก็ตั้งใจเต็มที่ก็หวังว่าคงจะประสบความสำเร็จกว่านี้ครับ
นี่ครับผมในนามผู้ประสานงานของ 3K แบตเตอรี่ ก็มีความรู้สึกยินดีที่ได้สนับสนุนสโมสรกาฬสินธุ์ FC ที่ผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากทั้งแฟนคลับแฟนบอลทีมงานตัวนักกีฬาเอง โอกาสในปีข้างหน้าถ้าทีมงานของกาฬสินธุ์ยังรักกันสามัคคีกันอยู่อย่างนี้ 3K ก็มีโอกาสที่จะสนับสนุนอีกในปีข้างหน้าขอบพระคุณมากครับ